สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องบูรินชวนแดกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมากินซอยจุเนื้ออีกแล้ว ซอยจุเนี่ยเป็นวงการแบบยังไงอะ วงการที่เข้าแล้วออกยากมากๆเลยนะคะ กินทีไรติดใจทุกที จะไม่เสียเวลา มาเริ่มกินกันเลย วันนี้น้ำจิ้ม อ้ายน้ำจิ้มน่ากินมากค่ะวันนี้ น้ำจิ้มเพี้ย นัวๆนี่ เริ่มกินนี้ก่อน เนื้อ นี่ก็มีตับหน่อยนึง จิ้มเข้าไป อืม น้ำจิ้มเพี้ย ขมอ่ำลำมากเลยวันนี้ขม จิ้มข้าวเหนียวหน่อยไม่ไหวขม แซ่บ ผ้าคีริ้วนิดนึง จะสดน้ำจิ้มนิดหน่อย อืม อ่ะ แซ่บ แซ่บหลาย นี่ไม่ได้มีแค่ซอยจุนะ มีหอยแมงภู่หน่อย อืมแหวกหอย <laughs> ลองจิ้มกับจิ้มขี้เพี้ยดิ อร่อยไหม อืมก็เข้ากันอยู่นะ ได้ได้ จิ้มพร้อมข้าวเหนียวด้วย นี่เลย ตอนไปยโสกินแบบนี้เลย จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป อือหือ อร่อย เข้าแล้วออกยากมาก ออกยากจริงๆวงการจุซอยจุเนี่ย นี่เป็นผ้าขี้ริ้ว ไอ้ที่ว่าอันเหนียวหนึบๆเลยเนี่ย เคี้ยวออกไหม โอ้ย เคี้ยวยากมากเหนียว ยังไม่ขาดเลยเนี่ย เคี้ยวมันนานๆหน่อย ตับ หืม แซ่บ เอาหอยหน่อย แหวกหอย <laughs> อืม อืมกินกับกระเทียมนี่ซูซ่ามากเลย ทำเป็นเมี่ยง ห่อผัก อืมมีตับหน่อยนึง ผ้าคีริ้วนิดหน่อย ใส่สะระแหน่นิดนึง อันนี้ใบสะระแหน่นะแต่อย่าไปสะระแหน่เรื่องชาวบ้าน นี่น้ำจิ้มใส่เข้าไป อื้อหือ แซ่บ ข้าวเหนียวตามเข้าไป อือหือ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้ม อืม อร่อยมาก สดน้ำจิ้มอีก อืม เนื้อชิ้นเดียวแหละแต่อยากกินน้ำจิ้มสดน้ำจิ้ม อือหือ กินทุกคำซีดทุกคำ มันอร่อยเนาะ อืมจิ้มเข้าไป อืม วะ หอยหน่อย อืม อืม มันเด็ดที่น้ำจิ้มนี่แหละ เด็ดมาก น้ำจิ้มข้นๆนัวๆ ขมนิดนึง อืม เผ็ดแล้วนะ อืม เผ็ด เผ็ดมาก อืม อืม เผ็ดปากสั่นมากเลย อ้าย เผ็ด พระเจ้าเอ้ย เผ็ดเอ้ย อย่างนี้แหละแซ่บ ไม่เผ็ดมันก็จะไม่แซ่บเนาะ อื้อหือ อ่า อืม อ่า อืม นี่แหละมันต้องซดน้ำจิ้ม อืม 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 เผ็ดๆแล้วมันเจอข้าวเหนียวร้อนๆนะอือหือ อ่า อืม ต้องซดน้ำจิ้มอีกเหมือนเดิม อือหือ อ่า แซ่บ อืม อือหือ อ่า กินหอยแก้เผ็ดก่อน กินหอยแก้เผ็ดก่อนนะ เผ็ดมาก คิดดูเผ็ดไม่เผ็ดน้ำมูกไหลแล้วอะ เผ็ดจน อ่า เผ็ดมากค่ะ แต่ก็ไม่เข็ดยัง จุ่มเข้าไป มันซดอีก อร่อยแบบไม่มีอะไรต้านอ่ะ แต่เผ็ดจริง ต้องกินหอย ต้องกินหอยแก้เผ็ดก่อน ไม่ไหว อ่า จะชอบนะ ปั้นอันนี้หน่อย จะทำเป็นอันนี้ดีนะ โอมากาเสะอ่ะ นะ หาสวยๆกัน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกัน เอาน้ำจิ้มราดเข้าไปก่อนนิดนึง อ๋อ โอมากาเสะโอมากาเสะ <laughs> ได้ปะ อืม เข้าใจกับคำว่ามันมีกลิ่นเนื้อวัวไหม กลิ่นเนื้อวัวนี่มันเป็นเสน่ห์ของมันมากเลยนะ อืม อ่าฟิน อืม ใส่เนื้อลงไป ผักขี้ริ้วลงไป จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนึง นี่นะ แน่นๆ ซอส อือหือ มันฟิน มันฟินความเหนียว ความหนึบ ความกรึบ มันเลิศอ่ะ เผ็ดแต่ก็กิน อื้อหือ แต่ไม่ไหวแล้ว วันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ มันเผ็ดมาก เดี๋ยวต้องหาอะไรแก้เผ็ดก่อน วันนี้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะคะ ครั้งหน้าจะมากินอะไร ต้องติดตามกันดูต่อต่อไปค่ะ วันนี้บุรินหมูบินฉึกๆลาก่อนนะคะ บุรินชวนแดก บ๊ายบายค่ะ